เราไม่ไปแล้วงงนะ
กินไหม
วิ่งไปวิ่งไป
กินไหมค่ะกินไหมกินไหม
เอาอ่านเร็วๆ อ่านหนังสือก่อน
เออ อ่านหนังสือเอา
มีคำให้อ่านข้างหลังน่ะเร็ว
กินไปด้วยอ่านไปด้วย
เอากินไปด้วยอ่านไปด้วย
ๆอ่ากิม
เอา
อาชูตัวที่หนึ่งอะไร
อะไร
กระต่าย
rabbit rabbit
ยักษ์ปีกกระต่าย
เออ
อ่า
ยักษ์คือกระต่าย อันนี้
เอา
duck
ยักษ์คือเป็ด
duck เป็ด
จับจับจับ
<laughs>
เห็นมันเข้าอยู่เลยน้ำมันเล่นเล่น
อ้าว อ่าอ่า
มาดูไอ้น้ำ
lion
ร้อยอ่อนคิงโก
เฮ้ยเสือ
สิงโตเหรอ
ใช่ป่ะ ใช่ lion ป่ะมันมีคำให้อ่าน
เสือ
นี่ไง tiger
ไทเกอร์
tiger เสือ
ไทเกอร์เสือ
อันนี้ dog แน่นอน
dog
ใช่ออ dog เออ
แล้ว
dog
แล้วหมาก็เหม็น
<laughs> dog หมา
ก็เหม็นมีอะไร
หมูอุดอุด
pig
อือ
<laughs>
สีเพล่า
panda
สีเพล่าก็
หมีแพนด้าเขาหน้าเขาว่าน่ารัก
กิน น่ารักแล้วข้องคอกิ้วหาเลย
อ้าวตาตะหนองแล้ว
ให้อยู่กับปอ
เอา
มีเพล่า
แพนด้า
ก็คือหมา
เอ้ยด็อกเตอร์นั้นหมอ <laughs> ไม่ใช่หมาด็อกเตอร์หมา
หมู
หมู
อ่า
หมาหมา
หมา dog
หมาก็เหม็น
หมา dog
หมาก็เหม็น
เอาเสือ
เสือชิงโก
Tiger เสือ
เออ
ไทเกอร์
Rabbit
แกบิดกระต่าย
Duck
คือเป็ด
duck เป็ดไม่ใช่ด็อกเตอร์
จับเป็ด จับจับ
กับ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 
ให้กันหนังมั่ง
อ่ะ
อ่าตาตะนอง มันมีคำให้อ่านตะนองมันเป็นเพลงข้างหลังอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีเพลงให้ร้องข้างหลัง
เออก็เดิน
น่ะ
ปึ๊บ
แล้ว
น่ะ มันมีเพลงข้างหลัง
แล้ว ไม่บังการพูดได้เหรอ
เออ
ขอพูดการบอลน้องบอลนะป๊อก
<laughs>
พูดน้องตามอ่ะ
อืมอะไรเนี่ย อะไร
ทำดีๆแต่ของพี่ขาดโดนพี่ดุนะ
เออ
อ้าว
เฮ้ย
จริงไหม
ทำดีๆ
จริงไหม
ให้ให้ให้พูดไม่ได้ให้เอาไป
ไม่ไม่พูดอืม
เอาทำดีๆ
เรื่อง
น้องตัง เดี๋ยวของพี่ติมตื่นมาเขาตีนอ
อ๋อมีเพลงด้วยนี่ไง
นี่ไงมันเป็นเพลงข้างหลัง
เออร้องสิ เป็ดสองขาเดินมาร้องกาบกาบเอาร้อง เร็ว เร็ว
เอาเลยเดี๋ยวตะนองร้องให้ฟัง
เออเออตะนอง ตะนองร้อง เออ เอาตะนองเอาตัวข้างหลังอ่ะ
หิว
เร็ว
ไปยืนทำอะไร
จะมาเขินเลยวะ อาจารย์สอนดิ
เออจะได้อ่านนั่นน่ะเป็ดเอาเป็ด
เออ มันดูดูดูครูใหญ่มาเลย
เร็วเร็วเป็ดสองขาเดินมาร้องกาบกาบ
ครูใหญ่สอนแล้ว
เร็วร้องร้อง ลงไปอาบน้ำในคลองแสนสุขี
<laughs> มีกลางแสงสุขด้วย
กินไหม
เป็นไงเสือ
ก็ขับกินไหม
เสือสง่าหน้าเกรงขามและดุดัน บนตัวนั้นมีลวดลายไม่เหมือนใคร ดังมาเร็วมาท่องเร็ว เดี๋ยวไปโรงเรียนท่องไม่ได้นะ
อีกแค่เทอมเดียวเองนะก็ได้ไปแล้วไวนะตาหน่องเนาะ
เออ
เออ
โอ้
เทอมนี้ก็ได้ไปแล้ว
ไปไหมอ่ะ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าตัวสีดำสลับขาว
เอออืม
ตาแวววาวกินใบไผ่เป็นอาหาร
มันหนู
ไปไปมามามาอันนั้นเกือบจะแจกสิ้นปีหน้านั่น
อืมใช่
ถกกันอยู่อะเนาะ
ก็ไม่มีอะไร
มันไม่ มันไม่ได้ง่ายๆแล้ว
เอาไปเอามาจะแจกคนจนเหรอ
ก็มันมันกลัวเสียหน้าไงมันถึงจะพยายามนั่น
ไปก็เลยนะนะพอกันเลย
อ๋อเป็นพัดก็ได้
หมูอ่ะอ่านนี่หมูเขาว่าไงอ่ะ
อ่ะพัด
หมูหมูหมู
ไม่พัดเลยพัดเลย
ไม่พัดแล้วมันเย็นอยู่หมูอ่านว่าไงเนี่ย
เนี่ยหมูอ่านว่าอะไรแล้วยายจะอ่าน
เออ หมูชมพูร้องอูดอูดมีหางสั้น วันทั้งวันเล่นปักโคลนเพลิดเพลินเพลิดเพลินใจโอ้โ
<laughs>
อันนี้มันของหนูไม่ใช่ของกัน
ห เอออ่านอ่านเร็วอ่านอ่าน
อ่ะ อ่ะ กันดูว่าไปพักอะไร
ไม่พัดแล้ว
พักแบบนี้ก็ได้มันก็เย็นเย็น
เนี่ยสุนัขเนี่ย สุนัขนี้เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ควรฝึกหัดให้เชื่อฟังช่วยใครนะ กระต่ายน้อยขนปุกปุยกระโดดไกลตาใสใสกลมโตเห็นชัดเจนนะ น่ารัก
ถ้าหนูจะกลม
อ้าว มาดูมาดูเร็วมาท่องเร็ว แล้วไปโรงเรียนจะท่องได้ไหมเนี่ย
ไปไหม
ฮะ
กินไหมปลาปลากินไหม ไปกิน
เนี่ย
เหมือนที่ที่เด็กน้อยดาราเอามาให้เด็กอ่านนะนะ
อืม
เวลาฝึกสมองอันนี้สั่งมาเป็นโหลเลยเป็นลังเลย
ไปกินไหม
ฮะ
สั่งอย่างเงี้ยมาเป็นลังเลย
อะไรยังไม่ให้ดูเหรอหรือไง
หนูไปอ่านในกล่องมันเป็นของ เสริมพัฒนาการของเด็กตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเดือน ให้ตาไงให้สายตาจดจำ
อ๋อ
ว่าอันนี้คืออะไรคืออะไรเงี้ยสีอ่ะสี <laughs> อย่ามาบอกเครียดตาย
เห็นหรือยังตายยังไม่ถึงเดือน ถึงยัง
<laughs> จะเดือนนั้นน่ะเพราะต้นเดือนไงยายที่เขาไปอ่ะ
คือ ผม
อืม
อยากจะมาขอโทษทุกคนกับ
ใช่ไหมล่ะ
เรื่องราวแย่ๆทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขอโทษครับ
โตขึ้นคงฉลาดมากเลยนะ
เครียดหนูยังแซวกับ วาเลยเดี๋ยวเป็นเหมือนเด็กคนนั้น
หลาดมากเลย
<laughs> ฮะ
หลาดมากเลย
อืม ไปไหนแล้วน่ะ มานี่ เร็ว
ที่ทำอะไรนะมันจะแมงสาบขึ้นมาหรอ
ๆเอามาแล้วเอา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 
เอายังไม่เปิดไฟห้องนี่ไม่เคยเปิด
เออไม่ไม่เป็นไรครับ
ขัดทำอะไรเปล่าป้าหมูหรือป้าบ๊วยเนี่ย
ตั้งใจจะมาขอโทษเฉยๆแล้วเสร็จแล้วผมก็จะกลับแล้วครับ
วันนี้ยายคนนั้นมา
สนุกกันต่อเลยครับ
มาเยอะมาทุกวันเลยมาขอตังค์
ไม่ใช่ พี่เหรอจันหอม
เอออ๋อคงนอนห้องนู้นเปล่า
เนาะมันเออ
เพราะลงประตูนู้นเพราะอันนี้มีคนอยู่อ่ะ
เออใช่ เออใช่
เพราะนี่คนอยู่หมดทุกห้องแล้วเนี่ย
เออเต็มเลยเนาะ
เออมาตั้งหลายคน
ใช่ใช่ เรียกน้องเอ๊ะ
ตัวเล็กแค่นี้
นั่งแท็กซี่มาไงเอ๊ะป้าบวยเอ๊ะป้าบวยไม่ได้สูง
จะว่าว่าพี่สาว
เออไม่ได้สูงเนี่ยป้าบวยเพราะว่าหลังค่อม สูงแต่ป้าบวยเตี้ยนี่แหละ
เอาไปบีบคอยาย
อยากจะหายใจไม่ออก
ไอ้การไอ้การ
เออ
หนูตัวเล็กแค่นี้แล้วก็หนูผมหายอ่ะ
ผมเขาหายตอนเด็กๆ
เหรอ
เขาเห็นรูปไงยาย
อะไรก็ขำ
มียายอุ้มด้วย
ตลก
ตอนเล่นน้ำสระ
หนูอาทิ
เออ
ฮะแล้วยายอุ้มอ่ะผมไม่มีผมหายเขาบอก
ที่ หนูหนูที่ออกหู
เขาบอกเดี๋ยวจะลองถามยายจันนี่จำได้ไหม
ใกล้ ใกล้กดใกล้กด
<laughs> ผมไม่มีเขาบอกผมเขาหายยายจันอุ้มผมหาย
ผมไม่มี เหมือนกับลูกแมวเลย
มันนั่งนะ เข้ารูตูดเลยนะ ย่องเลยเข้าตูดไปเลยดึงไม่ออกด้วย หมุน เช็ดเช็ด
ฉันจะบอกคนทีมข้างหลังนะ ว่าแกเคยตกลงอะไร
ยกมาแทงตูดตรงนั้น
นี่คุณจะแบบ
ของตังทิ้งไปเร็ว
แกได้เงินฉันไปแล้วนี่คิดว่าคนอย่างฉันจะยอมให้แกเชิดเงินไปง่าย
เก็บลูกเก็บอ่ะ